ไปฟ้องที่ร้องเรียนที่กกทเรียบร้อยแล้ว อนาคตจะทำยังไงถ้าหากทางบอร์ด ที พี แอล ยังจะยืนการอยู่ ยี่สิบ ทีม จะเปิดลีกได้ไหมคะ มันปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
เปิดมันเปิดได้อยู่แล้วฮะ
ค่ะ
ถ้าถึงเวลานั้นมันต้องทำนะฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องมันก็ต้องเล่นแต่เล่นในท่ามกลางกระแสสังคมกระแสแฟนบอลหรือสโมสร คุณได้ความชอบธรรมไหมล่ะ หรือคุณจะดันทุลังไป อันนั้นมันจะตอบตอบโจทย์ได้
อืม
นะจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นไหม ใช่ไหมไอ้พวกนี้ ผมว่ามันมันไอ้ลุงตุงนางอีกเยอะฉะนั้น การพูดคุยดีที่สุด
เท่ากับว่าคุณอนบคือเปิดโอกาสอยากจะให้ทั้ง ที พี แอล มาพูดคุยร่วมกันหาทางออกร่วมกัน
ใช่
เคยมีโอกาสคุยนอกรอบกับทางประธานไทยพรีเมียร์ลีกหรือว่าคนอื่นๆไหมคะกับกับการตัดสินใจแบบนี้
เออได้พูดคุยฮะแต่ แบบผมคุยกับคุณองอาจอย่างเงี้ย มันก็คือ บางทีอะธงมันตั้งแล้วอะ ต้องยี่สิบ แต่ยังดีตรงนี้โชคดีฮะที่ท่าเรือมาดามแป้งออกมาแล้วว่าขอเป็นสิบแปด ยังโอเคยังยังยังยืนยันว่าเห็นว่าเฮ้ยต้องสิบแปดแต่นี่มันยังมีปัญหาคือเรื่องของแค่เทโรกับบียูแค่นั้นเองผมว่ามันก็ต้องจบทีละทีละช็อตทีละช็อตไป พูดคุยกัน นะเห็นความสำคัญว่า ฟุตบอลไทยมันเป็นอะไรแล้วขนบธรรมเนียมหรือวิธีคิด สังคมรับรู้ยังไงผมว่าต้องมาแก้ไขทีทีละทีละขั้น
ค่ะ
ทำได้ฮะผมว่า คนที่ทำทำฟุตบอลน่ะคือนักกีฬาทั้งนั้นแหละ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย แล้วก็รู้ว่ากติกาคือคืออะไรผมว่าการพูดคุยกัน เอ่อมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
จะ